นี้เราจะมากิน กุ้งแช่น้ำปลานะคะ นี่พริกที่เราตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนกุ้งนี้เราก็แช่แกะเปลือกผ่าเอาไส้มันออก แล้วก็ ผสมกับโซดานะคะ water soda water นะคะ ให้มันกรอบแล้วก็ใส่น้ำแข็งแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเราจะมาทำ กุ้งแช่น้ำปลานะคะ ก่อนอื่นเราก็มาวางอย่างนี้ก่อน จัดตกแต่งจานให้มันสวยงาม ค่ะ เราก็ได้กุ้งแล้วนะคะ เราจะมาตกแต่ง ด้วย น้ำจิ้มนะคะ เราก็จะราดน้ำจิ้มลงไปค่ะ เรียบร้อยเราก็จะใส่ โหระพา สะระแหน่สิคะไม่ใช่โหระพานะคะ ใส่ สะระแหน่ตกแต่งไปค่ะ แล้วก็เติมด้วย มะระขี้นกนะคะ นี่ค่ะกุ้งแช่น้ำปลาของเราก็เรียบร้อยแล้ว นี่ เอาพริกออกได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เพจสาวไทยในลอนดอนพากินพาเที่ยว เราจะมากินกุ้งแช่น้ำปลานะคะ เราก็จะมีผักใบบัวบกนะคะ ผักมะระขี้นก ถั่วฝักยาว แล้วก็ใบสะระแหน่ นะคะ แล้วมีอะไรอีกเอ่ย มีผักชีด้วยค่ะ ก่อนจะทานฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมาก ลมเย็นเราก็อยู่ในสวนเปลี่ยนบรรยากาศ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใช้มือด้วยใช้ช้อนด้วย ลมพัดเย็นมากอากาศดี ฝนจะเริ่มจะตกแล้วมีเค้านิดๆนะคะ ทั้งอร่อยทั้งเผ็ดนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ดูสิ ไปทำทานกันนะคะ อร่อยมากทั้งเผ็ดทั้งอร่อย เอาไว้คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือทำอะไรทานกัน รอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ